สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีในช่วงรอยต่อจากเดือนมีนาคม เข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งอิทธิพลจากการเคลื่อนย้ายของดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร รวมถึงอิทธิพลของดาวใหญ่ๆ ได้ส่งผลทำให้ทิศทางของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่ดี คุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่หลากหลาย ซึ่งในบางครั้งชาวลัคนาราศีธนู ก็มีเกณฑ์เจอกับเรื่องราวที่เข้ามาแบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้คุณต้องรีบคิดรีบตัดสินใจ และถ้าหากชาวลัคนาราศีธนูไม่ได้คิดไตร่ตรองเรื่องราวให้ดี ก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจพลาดได้ค่ะ แต่ถ้าหากชาวธนูมีการวางแผนที่ดี ก็มีเกณฑ์ที่จะคิดหรือเลือกตัดสินใจได้ถูกต้องเช่นเดียวกัน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็มักจะมีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาขัดขวาง ซึ่งอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็จะถือว่าเป็นบททดสอบสำหรับตัวคุณนะคะคุณอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลใจ จนทำให้ปวดหัวได้เลยในบางเรื่องบางราว และในช่วงระยะปลายเดือนมีนาคม ต่อเข้าเดือนเมษายน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงรอยต่อของเดือนแบบนี้ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่หลากหลายค่ะ เนื่องจากอิทธิพลของการโคจรโยกย้ายของดวงดาว ซึ่งแต่ละดวงดาวนั้นก็ให้ผลต่อชาวลัคนาราศีธนู ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป และในคลิปวิดีโอนี้สมัยก็จะคัดเอาเรื่องราวเด่นๆ ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับ หรือมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ในระยะรอยต่อจากเดือนมีนาคม เข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ เกณฑ์ดวงชะตาของคุณนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับการกระตุ้นได้รับการผลักดัน จากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน ส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับต่อคนหมู่กว้างมากยิ่งขึ้น อะไรที่ชาวลัคนาราศีธนูได้หยิบจับหรือทำ สิ่งเหล่านั้นมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดลาภผลที่ดี มีเกณฑ์ที่จะสร้างชื่อเสียง สร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนก็ถือว่าโดดเด่นอย่างมาก ส่งผลทำให้คุณนั้นได้รับการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา support เกื้อกูลตัวคุณ อะไรที่คุณรอคอย อะไรที่คุณอยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็น ระยะนี้ก็มักที่จะได้มี ได้เป็น ได้ครอบครอง สมใจปรารถนานะคะ และชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามา ซึ่งโอกาสตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสที่คุณสร้างขึ้นเอง หรือเป็นโอกาสที่คนอื่นแนะนำให้ หากเป็นโอกาสที่คุณสร้างขึ้นเองก็มักจะมาจากการเรียนรู้การค้นคว้า การเสาะแสวงหา ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูท่านที่ขยันท่านที่มีความกระตือรือร้นมักจะได้มีโอกาสที่คุณสร้างขึ้นเองเข้ามามากมายค่ะ และชาวลัคนาราศีธนูยังได้รับโอกาสดีๆจากการแนะนำจากคนอื่นโดยที่คนอื่นมาแนะนำบอกกล่าวหรือชักจูงตัวคุณไปสู่ทิศทางที่ดีส่งเสริมผลักดันตัวคุณให้คุณได้มีการเริ่มต้นซึ่งตรงนี้นะคะจะถือว่าเป็นจุดที่ดีต่อดวงชะตาในด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างมากการติดต่อประสานงานต่างๆก็มักจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีความทุ่มเททางด้านแรงกายแรงใจของตัวคุณล้วนแล้วแต่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณค่ะ ลำดับต่อมานะคะชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีทางด้านการเงินค่ะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำการค้าการขายเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่ล้วนแล้วแต่จะเห็นได้ชัดถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะตัวเลขการเงินการบัญชีจะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงใครที่เป็นพนักงานขายก็มีโอกาสที่จะได้โบนัสปิดการขายได้ทำยอดได้ส่งผลดีต่อด้านตัวเลขให้กับชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างมากและอะไรที่เคยเงียบๆซบเซาหรือห่างหายไปก็จะค่อยๆกลับมาคึกคักค่อยๆกลับมามีการเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ จากการค้าการขายที่เคยเงียบหรือซบเซาไม่คล่องตัวระยะนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ดีมากขึ้นมีการซื้อมาขายไปก่อเกิดช่องทางและโอกาสใหม่ๆทางด้านการค้าได้พบปะพูดคุยกับลูกค้าได้มีการติดต่อประสานงานมี connection ใหม่ๆเข้ามาเกื้อกูลชาวลัคนาราศีธนูคะช่วงนี้เหมาะมากที่จะส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการขายหรือเพิ่มช่องทางการขายเพื่อเป็นการเปิดโอกาสที่จะรับเงินรับทองเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เคยมีปัญหาทางด้านการเงินติดขัดหรือเจอกับเรื่องราวความย่ำแย่ทางด้านการเงินก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้คุณจะกลับมามีเงินเก็บเงินกินเงินใช้เหลือเก็บเหลือออมและมีโอกาสที่จะกลับมาตั้งหลักได้ดีเลยทีเดียวค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆขยับมามั่นคงนั่นเองค่ะ และประการต่อมาที่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงรอยต่อจากเดือนมีนาคมเข้าสู่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็เป็นเรื่องของสุขภาพค่ะคำว่าสุขภาพในที่นี้จะหมายถึงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจและก็เหมารวมไปถึงสุขภาพของตัวคุณและคนใกล้ชิดคุณด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ป่วยไข้ไม่สบายหรือต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งมีเกณฑ์ที่จะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น คุณจะถูกกับหยูกยาที่ได้รับมา มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อยาที่ได้รับมาเป็นอย่างดี หรือชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้ว ช่วงนี้จะยิ่งส่งผลทำให้คุณมีความกระปี้กระเป๋า จิตใจเบิกบาน มีกำลังวังชา ซึ่งเมื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้ว ก็ย่อมส่งผลต่อด้านจิตใจ และการพักผ่อนนอนหลับค่ะโดยภาพรวมชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีจิตใจที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ อยู่ในกะเกณฑ์ที่ดี การพักผ่อนนอนหลับการใช้ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู ค่อนข้างที่จะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้น จากความสะเพร่าจากความประมาทของตัวคุณค่ะการเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกล ต้องคอยเช็ครถเช็คราให้ดี รวมไปถึงการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักร หรือแม้แต่เครื่องมือช่างต่างๆ ก็ต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังและรอบคอบ มันอาจจะมีเหตุให้เลือดตกยางออกได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีธนูในระยะรอยต่อจากเดือนมีนาคม เข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จุดที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาทดสอบชีวิตคุณนั้นก็มีมาก ซึ่งถือว่าเป็นปกติธรรมดาของชีวิตนะคะ คนเราทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหน ล้วนแต่ต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหาด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น บางคนจะเจอกับอุปสรรคมาก อุปสรรคน้อยใหญ่แตกต่างกันไป ตามพื้นดวงชะตา และแตกต่างกันไปตามวาสนาของแต่ละคนค่ะ สมัยจึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนู เตรียมพร้อมเสมอเพื่อรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ในมุมที่ดีก็ได้ยกตัวอย่างให้ฟังกันไปแล้ว มีข้อดีไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ก็ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณได้เลยค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดคำพูดดีๆกับตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง ที่โคจรเข้ามากระตุ้นและผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย การงานก้าวหน้าและราบรื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ